ว้ายน่ากินมาเสร็จแล้วค่ะข้าวหน้าแซลมอนบนรถนะคะ วางไข่แบบนี้ค่ะ เพื่อนๆสวัสดีค่ะ วันนี้ค่ะหนูหรี่พาทุกคนมาทำกิจกรรม challenge ครัวนอกบ้านคนได้เห็นคลิปในไฮไลท์แล้วนะคะ ต้นคลิปนะคะว่าหนูหรี่ทำอะไร วันนี้เราจะมาทำเมนูข้าวหน้าแซลมอนถ้วยยักษ์กันค่ะทุกคนไม่ได้ทำในครัวไม่ได้ทำในบ้าน แต่วันนี้เรามาทำถึงโชว์รูมรถโตโยต้าค่ะ เราจะเปลี่ยนบรรยากาศค่ะ มาทำครัวบนรถกันค่ะ จะบอกว่าเป็นครั้งแรกของช่องเลยค่ะ ที่มาทำครัวนอกบ้านแล้วก็ทำในรถ เราเตรียมอุปกรณ์มาแล้วค่ะหนูหรี่จะทำ challenge นี้สำเร็จไหมไปค่ะไป แกจริงๆแล้วนะคะ ที่มาเปลี่ยนบรรยากาศครัวแบบนี้ อยากได้รถใหม่ก็อยากได้รถที่แบบว่านั่งนุ่มนั่งสบายแล้วเพราะเราอะคือเป็นสายกินเดินทางตลอดคืออยากได้รถที่แบบว่าขับไปไหนมาไหนแล้วนุ่มสบายแล้วก็กว้างด้วย แล้วก็มีที่เก็บของซื้อของต่างๆนะคะได้นะหนูหรี่ก็เลยสนใจเป็นตัวนี้ค่ะ Hilux Revo Prerunner ค่ะ เห็นในโฆษณาผ่านใน Facebook เธอเขาทำลาเต้อาร์ตเธอคือทำลาเต้อาร์ตบนรถแล้วแบบรถคือแบบกำลังโยกโยกโยกแต่ว่าไม่หกนะคะเรามาดูกันค่ะว่ามันจะนุ่มนิ่งกว้างสบายและช่วงล่างจะดีขนาดไหนที่สนใจโตโยต้าเพราะอะไร เพราะหนูหรี่ขับโตโยต้ามาเป็น 10 ปีแล้วคันปัจจุบันที่ขับอยู่ทุกวันนี้ที่ทุกคนเห็นในคลิปรถเก๋งก็คือโตโยต้าเราเชื่อมั่นแล้วก็เราชินถ้าเกิดว่าจะมีคันใหม่สักคันหนึ่งก็ต้องโตโยต้านี่แหละค่ะก็เลยมาถึงที่นี่ค่ะโชว์รูมโตโยต้าบัสสาขาเกษตรนวมินทร์วันนี้เขามีกิจกรรมสนุกๆนะคะ ให้ทดลองขับ Hilux Revo Prerunner มันจะนุ่มนิ่งสบายแค่ไหนไปดูกันค่ะ เป็นซุ้มแบบมีตุ๊กตาด้วยอันนี้กิจกรรมอะไรคะ
จะเป็นโซน DIY ครับ
DIY โอ้พวงกุญแจเรซินอันนี้คือ ลูกค้าที่มาดูรถมาชมรถก็คือสามารถทำได้เลย เอากลับบ้านได้เลย
ใช่ครับ
ฟรีไหมคะ ฟรีค่ะว้ายมีแม่พิมพ์ด้วยนะคะ เลือกได้เลยว่าจะเอาแบบไหนนะคะ
แกจะหยุดน่ารักกี่โมงบอกฉันได้ไหม
ร้อยหินลี้ลับลองขับถูกใจ แล้วนี่เขาจะมีเป็นความหมายนะคะ เป็นหินมงคลต่างๆนะคะนี่ นอกจากได้ทดลองขับแล้วยังได้ร้อยหินกลับบ้านด้วยนะคะ แล้วแต่ว่าจะชอบสีไหนนะคะร้อยเสร็จก็เอาไปแขวนไว้ในรถก็ได้ <laughs> ร้อยเสร็จซื้อรถกลับบ้านแล้วก็เอาไปแขวนในรถเลยจบ วันนี้นะคะ อย่างที่บอกว่าเดี๋ยวหนูหรี่จะทำครัวในรถ เพราะฉะนั้นแล้วหนูหรี่จะยังขับเองไม่ได้ เราก็ต้องเบิกตัวค่ะ โชเฟอร์สาวดาวยั่ว <laughs> น้องสายคิมนะคะ
สวัสดีค่ะ
ผู้ช่วยที่น่ารักของหนูหรี่นั่นเองนะคะ
อุ๊ยวันนี้เราจะมาทดสอบขับว่ามันจะจึ้งขนาดไหนมันจะนุ่มมันจะนิ่งจริงไหม
นี่ทุกคนที่นี่นะคะนี่กิจกรรมของเขานะ วันสบายๆกับ Hilux Revo Prerunner นะคะเขามีลุ้นของรางวัลด้วยแกกติกาท้าความนุ่มนี่ทำกิจกรรมนะคะ ต่างๆ ตามนี้เลย
นี
น้อง่บัสซี่นะคะนี่ กว้างมาก และนี่คือโชเฟอร์
ว้า พอมากค่ะ
โชเฟอร์คนสวยของเรา
อู้หุยใหญ่มากนั่งสบายมาก
อึดอัดเปล่า
ไม่อึดอัดเลย
ตอนนี้ค่ะหนูหรี่อยู่บนรถ Hilux Revo Prerunner แล้วค่ะเธอนี่เดี๋ยวเราจะมาทำหน้าข้าวแซลมอนกันค่ะข้าวหน้าแซลมอน <laughs> เดี๋ยวพอขับไปเลี้ยวไปทดสอบขับมาว่าหนูหรี่โปะแซลมอนและแซลมอนตกร่วงอะไรหรือเปล่าเนี่ยอันนี้ออกรถแล้วนะมาเริ่มกันเลยเราเริ่มเลยค่ะ ข้าวหน้าแซลมอนนี่รถกำลังวิ่งอยู่นะคะเราก็ challenge กันค่ะว่าจะคว่ำหรือไม่คว่ำนะคะเข้าโค้งนะคะตอนนี้เข้าโค้งอยู่นะคะ ชิลมาก นี่อันนี้เรา test ในสนามเขานะคะนี่เข้าโค้งอยู่นะคะว้ายน่ากินมากตอนนี้ นี่เธอเฮ้ยเข้ามาดูนี่ ว้ายเป็น feel แบบเค้กเนาะเค้กแซลมอนข้าวหน้าเค้กแซลมอนนี่กำลังเลี้ยวเลยค่ะนี่ยังโอเคยังไม่ไหลนะคะถ้วยใหญ่ขนาดนี้นะคะนี่ หอมมากตอนนี้หอมแซลมอนมากรสแบรนด์ญี่ปุ่นเราทำเมนูอะไรคะเมนูญี่ปุ่นนี่ให้มันเข้ากับรสหน่อยนะคะเราเรียงไปเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะโปะด้วยไข่แซลมอนนี่ตอนนี้เลี้ยวอยู่ไม่หกไม่ไหลดู ถ้วยไม่ไหลไม่ได้เลยนะคะแค่เสร็จแล้วค่ะทุกคนแป๊บเดียวแล้วในระหว่างที่แบบสายขิมขับไปเรื่อยๆอ่ะยังไม่คว่ำนะคะ เฮ้ยรถอยู่นะว้ายต่อไปค่ะในระหว่างที่รถขับอยู่นะคะ ไข่ค่ะว้ายน่ากินมาก นี่ น่ากินมากแกแล้วไม่ไหลเลยเห็นไหมคะเสร็จแล้วค่ะข้าวหน้าแซลมอนบนรถนะคะนี่ขนาดเลี้ยวนี่เลี้ยวอยู่ไม่ต้องจับถ้วยไม่ไหลไม่หก น่ากินไหมทำบนรถแค่นี้เองมันไม่ตกเลยเป็นไงบ้างขิมขับเป็นไงบ้าง
เอ้ยแม่คือแบบมันนุ่มมันกว้างแล้วคือมันไม่อึดอัดเลยนี่ขนาดแบบฉันเป็นสาวตัวใหญ่นะก็ยังรู้สึกว่าโอเคโอเคมากเลยทุกคนนั่งสบายแล้วก็เบาะเขาแบบนิ่มมากจริง
คือสัมผัสได้เลยว่าของแกก็ต้องนุ่มมากเพราะว่าของฉันก็คือนุ่มนิ่งภายในรถข้างหลังอ่ะคือกว้างมากทุกคนนะคะแล้วเบาะนั่งนุ่มสบายนั่งทำอาหารทำกิจกรรมต่างๆคือแบบชิลเลยอ่ะไม่ไหลไม่หกขนาดสายขิมอ่ะขับผ่านทางโค้งทางเลี้ยวหรือว่าขึ้นลูกระนาดอ่ะไม่หกไม่ตะแคงไม่ไหลหรือว่าไม่คว่ำอ่ะก็ถือว่าโอเคมากๆเลยสำหรับ challenge นี้นะคะแล้วก็สำหรับรถคันนี้นะคะ
แล้วก็ที่มันนุ่มแบบนี้เพราะว่าเขามีระบบช่วงล่างที่ดีมากเขาเรียกว่า Super Flex Suspension คือมันจะแบบว่าเข้าโค้งนิ่มนู่นนั่นนี่มันทั้งนุ่มแล้วก็สบายคือรถมันเหมาะกับการที่แบบเราจะทำกิจกรรมอะไรบนรถก็ได้อะทั้งแต่งหน้ากินข้าวหรือทำกิจกรรมอื่นๆได้อีกเยอะแยะเลย
ไปนี้ค่ะตอนนี้สายขิมกำลังขึ้นลูกระนาดนะคะนี่มือเดียวมือเดียวโอเคเลยนะนี่ขนาดขึ้นลูกระนาดนะถ้วยไม่คว่ำก็ยังโอเคนะเธอดีนะข้างหลังคือกว้างสบายมากนะคะการกินของเรานะคะไม่ได้กินเฉยๆห่อสาหร่ายอีกทีนึงเพิ่มความ challenge เข้าไปมาค่ะกินยั่วๆเลยค่ะนี่ ขอเหยาะ เหยาะนิดนึง ฟินร้อนตักไข่ปลากินด้วยค่ะนี่ นี่คือระหว่างกินคือสากินก็คือขับไปเลยนะคะขับไปเลี้ยวไปขึ้นลูกระนาดไปคือไม่สะทกสะท้านนั่งกินได้แบบชิวๆเลย ช่วงล่างดี วางไข่แบบนี้ค่ะอุ้ยน่ากินมาก ฟิน แล้วกินในรถคือไหมแอร์เย็นสบายมาก ขอเยอะดีกว่า นี่ ฟินนี่อันนี้ไหมล่ะสายขิมจะแต่งงานแล้วค่ะงานแต่งงานเอาคันนี้เป็นนี่ค่ะรถแห่คันมาดีนะฉันว่าแบบพานพุ่มอะไรต่างๆไม่มีตกไม่มีหล่นน่ะนะ
จริง คือรถคันนี้ใช้งานได้เลย รับรองว่าเจ้าบ่าวฉันต้องไม่โดนเท เพราะว่ามันนุ่ม
ผ่านไม่คว่ำแน่ผ่านดอกมงดอกไม้
ก็เป็นรถแห่ได้เพราะว่าที่สำคัญนะ คือรถคันนี้แม่รองรับทั้ง Android Auto แล้วก็ Apple CarPlay คือมันแบบสะดวกสบายมากไม่ว่าจะมีแพลตฟอร์มไหนนะ คือมันต่อร้องเพลงได้เลยแม่
โอเคงั้นเดี๋ยวลองหมูกระทะปะปุหนึ่ง หมูกระทะ
ปะปุหมูกระทุปุปะ ปะปุปะปุปะปุปะ กับระบบเพราะใจฉันฟูจะระเบิด แกที่หยุดน่ารักกี่โมงบอกฉันได้ไหมตอนที่ได้อยู่ใกล้ๆกับแกก็ว่าวุ่นทุกทีอยากให้แกตั้งเวลา
เปิด map เปิดเพลงพร้อมกันได้เลยเธอ และจะบอกว่าคันนี้แกแอร์เย็นสบายมาก เครื่องปรับอากาศพร้อมแผ่นกรองระบบปรับอากาศ PM 2.5 อัตโนมัติ แบบ Dual Zone ก็คือแบบปรับอิสระแยกซ้ายขวา โอเคทุกคนคือตอนนี้หนูหรี่ติดใจรุ่นนี้มาก นุ่มนิ่ง นั่งสบายแล้วก็ช่วงล่างดีจริงๆค่ะทำกิจกรรมต่างๆได้แบบ flow มากๆเลยค่ะ วันนี้นะคะ ตอนแรกกะจะมาทำกิจกรรมเฉยๆนะคะ พอได้มาลองนั่งจริงๆแล้วอยากได้ขึ้นมาจริงๆคือแบบเป็นแฟนคลับโตโยต้าอยู่แล้วขับโตโยต้ามาเป็น10กว่าปีนะคะอยากมีกระบะสักคันก็ต้องรุ่นนี้เลยค่ะดีค่ะใครนะคะที่อยากจะมาทดลองขับแบบใส่ขิมแล้วแบบหนูหรี่อย่างนี้นะคะมาทดลองนั่งนะคะก็มาได้นะคะที่ศูนย์โตโยต้านะคะก็เขามีกิจกรรมให้ทดลองขับ Hilux Revo Prerunner ค่ะ test drive เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทดลองขับทดลองเรียบร้อยแล้วเราจะได้ตัวนี้กลับไปค่ะน้องบาซี่กลับบ้านไปด้วยน่ารักมาก
รีนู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 รี ร่อยร่อยเวอร์